ผมก็ก่อนที่พี่จะไปลงว่าวันนี้พี่เขียน paper เรื่องอะไรนะครับก็เอามาเน้นย้ำก่อนนะครับว่าเรายังซื้อ ADVANC อยู่นะครับราคาที่เราให้เนี่ยคือสามร้อยสี่สิบนะครับธีมที่เรา push สำหรับตัว ADVANC เนี่ยคือเรื่องของ New Earning Growth Cycle รอบใหม่นะครับจากการแข่งขันที่มันลดลงนะครับการแข่งขันที่ลดลงเรารู้อยู่แล้วว่ามันนำมาซึ่งการปรับราคา อาร์ พี ยู เนี่ยเป็นภาพ uplift ชัดเจนนะครับแล้วก็การแข่งขันที่น้อยเนี่ยมันสามารถทำให้ Operator เนี่ยลด cost ได้นะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเนี่ย ADVANC กับ True เนี่ยประกาศผลประกอบการมาโตแบบมโหฬาร year on year แล้วก็ quarter on quarter แล้วก็ออกมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยต้องถือว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็ปีนี้เรา expect ว่า ADVANC เนี่ยจะมีกำไรที่โตประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ plus นะครับที่เราบอกว่าการประมูลรอบนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะมา add ตัวเรื่องของ
ครับ
earning growth ของ ADVANC ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มด้วยนะครับนั่นคือภาพรวมว่าทำไมเราชอบ ADVANC นะครับมาดูเรื่องของที่เอ่อเราออก paper วันนี้คือเรื่องของเมื่อวานนี้นะครับ ADVANC มีการจัดอีเวนต์นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เขากำลังพยายามจะเอ่อ diversify นะครับเรื่องของรายได้ให้ออกไปหลากหลายนะครับตัวหนึ่งที่เมื่อวานนี้เขาออกมาคือการที่เขาออกมาเป็นเอ่อ official ในการที่จะ launch เรื่อง product ไอ้ตัว cloud นะครับร่วมกับ partner ที่เป็นระดับโลกคือ Oracle นะครับเมื่อวานคือเรื่องของ official ละนะครับถามว่าแล้วมัน benefit แล้วมันต้องปรับประมาณการขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเรามองเป็นภาพ long term นะครับก็ต้องบอกว่า cloud ของ เอ ไอ เอส เนี่ยเป็น cloud ที่เป็นเอ่อ hyperscale นะครับข้อดีของไอ้ตัวเอ่อ cloud ของตัว เอ ไอ เอส เนี่ยคือเป็น cloud ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับนั่นแปลว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าในประเทศเนี่ยสามารถจะเอ่อ make sure ได้ว่าข้อมูลไม่รั่วไหลแน่ๆเพราะมันเก็บโดยไอ้ตัวเอ่อผู้ประกอบการในประเทศอย่าง ADVANC นะครับมันไม่ได้ออกไปเอ่อเหมือนว่าเฮ้ยเราไปมี cloud ของ Oracle Oracle ก็มี cloud ที่อยู่ในต่างประเทศข้อมูลไม่ไม่ไม่หลุดไปแน่นอนนะครับนั่นคือข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีแล้วก็ลูกค้าสนใจนะครับอันที่สองนะครับ cloud ของ เอ ไอ เอส ที่มันดูดีเพราะว่าเรื่องของ speed นะครับ technically เนี่ยมันคือเขาพูดถึง latency หมายความว่าความเร็วในการที่จะอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ยมันจะเร็วขึ้นสำหรับลูกค้านะครับเอ่อเหตุผลเพราะว่า cloud ของ เอ ไอ เอส เนี่ยมันอยู่ในประเทศแทนที่จะวิ่งไปหา cloud ที่มันอยู่สิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยมันไม่จำเป็นมันต้องมันวิ่งหา cloud ในประเทศซึ่งพอ speed มันได้เนี่ยมันแปลว่าการที่จะ develop หรือว่าการ train เอ ไอ เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ เอ ไอ เอส เนี่ยมีความเด่นในเรื่องของ cloud นะครับถามว่าแล้วมันไม่ benefit เดี๋ยวนี้เหรอเราไปดูเรื่องของไอ้ตัว revenue contribution ของ cloud นะครับของ เอ ไอ เอส ปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองของไอ้ตัว รายได้ของ เอ เอส ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น contribution ยังน้อยมากนะครับนั่นแปลว่าเอ่อเขาจะกะว่าจะโตเป็น double digit แหละแต่มันจะทำให้การโตเนี่ยมันไม่ได้ไป contribute ให้ตัวรายได้แล้วก็กำไรของ เอ เอส มากในช่วงสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงมองว่ามันเป็นภาพ
ครับ
long term มากกว่านะครับก็นั่นคือภาพรวมๆนะครับว่า เอ เอส พยายามจะ diversify ซึ่งมันมีข้อดีนะของการ diversify เพราะว่ามันจะไม่แข่งเรื่องราคาละมันจะแข่งเรื่องบริการแทนนะครับก็อันนี้คือภาพนะครับแล้วก็
อืม
yield ตอนนี้ของ เอ เอส แม้ว่าราคาจะขึ้นมาระดับนี้นะ yield อยู่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงมากสำหรับหุ้นตัวใหญ่ครับ
ครับ เอ๊ะ ADVANC นี่มีปันผลระหว่างกาล ซึ่งปกติเนี่ยเรามักจะเห็นพี่บอลเนี่ยมาชอบเชียร์
มีครับ อืม
ADVANC เพื่อดักปันผลระหว่างกาล
ใช่
ปีนี้ยัง ยังมุมนั้นอยู่ไหมครับ?
แน่นอนครับอาทิตย์ยังไงก็มุมเดียวกันเลยมุมเดียวกับแบงก์เลยคือยังไงเนี่ยไอ้ตัว ADVANC เนี่ยมีเงินปันผลระหว่างกาลแน่นอนนะครับก็
ครับ
เอ่อหมดหมดไอ้ตัวเอ่อมิถุนายนนะครับเอ่อรอไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนน่ะเขาน่าจะประกาศเรื่องเงินปันผลละนะครับสิงหาเนี่ยคงเห็นภาพแล้วว่า
อืม
เอ เอส จะประกาศเงินปันผลเท่าไหร่ซึ่งอย่างที่เคยเราเคยทำมาตลอดว่า เอ เอส เนี่ยไม่เคย underperform ตลาดเนาะในช่วงจ่ายเงินปันผลไม่ว่าระหว่างกาลหรือว่าปลายปี